โอเคระหว่างนี้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวให้กล่องสมบัติกันดีกว่าเนาะมากันเยอะละมากันหลายท่านละ ให้ทุกคน รับกล่องสมบัตินะคะ จะเอาไว้เป็นการเปิดค่าการมองเห็นสร้างตัวตนของพวกเราได้นะคะ จะโยนกลับมาให้เจ้าของช่องหรือว่าเอ้ยเราอยากจะไปสร้างตัวตนที่ช่องอื่นก็สามารถได้เช่นกันค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ ที่เวลาเราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันได้ค่ะ ความรู้ที่โอ้โห หาไม่ได้แล้วนะคะ หาไม่ได้แล้วบนโลกใบนี้ เราหาความรู้ไม่กันไม่ได้แล้ว เราจะ ทำอย่างไรดีใช่ไหมคะ เราก็มาพูดคุยกันบนช่องนี้ค่ะ บนช่องทางนี้กันละ อ่ะ นี่ค่ะ ให้เห็นอะไรกันใหม่ๆแล้วเนาะ มาต่อมาอะไรดีคะ กาแฟละเดี๋ยวปักหมุดเป็น คอลลาเจนดีกว่านะคะ คอลลาเจนนี่แหละค่ะที่พาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ My Cora คอลลาเจน ที่ทำจากอะไรคะ ปลาน้ำจืดค่ะ แต่เป็นปลาทะเลน้ำจืดนะ เขาขึ้นไป ญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นทะเลอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ไปอยู่ใน พื้นที่ที่เป็นทะเลแต่เป็น ทะเลที่น้ำเขาเริ่มกร่อยอะค่ะ เหมือนปลากระพงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบน้ำจืดน้ำกร่อยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ จากได้ส่วนลด70 บาท ว้าว ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ได้ส่วนลด70 บาทค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ ใครที่ อยากจะช้อปปิ้งแล้ว ได้ส่วนลดช้อปปิ้งแล้วได้ของแถมนะคะ ร้านนี้ให้ส่วนลดนะคะ มีส่วนลดให้จาก TikTok นะ ไม่อยากพลาดความปังนี่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะเคาะจอเคาะใจเปิดค่าการมองเห็นอย่าดูคนเดียวให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะคะว่าร้านครูกระแตแม่มดออนไลน์มีสินค้าเพื่อสุขภาพ เอาไปลงตะกร้าของตัวเองนะ แนะนำค่ะครูกระแตไม่ได้เปิดเป็นพันธมิตรนะ เปิดให้ทุกคนเอาไปลงตัวเองได้ ไม่มีทุนไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราใช้กรณีฝากส่งได้ เก็ตไหมคะ นึกออกไหม เราไม่มีสินค้า เป็นของตัวเอง เราไม่เอาระบบพันธมิตรก็ได้นะคะ เราเอาระบบ ร้านของตัวเองค่ะ ไปลงตะกร้าของตัวเองนะ เราจะได้เป็นเจ้าของร้าน ลูกค้าเวลาเปิดสั่งซื้อสินค้าจะเป็นชื่อร้านของเราค่ะ จะเป็นชื่อร้านของคุณเลย ชื่อร้านของคุณชื่อว่าอะไรคะ ชื่อร้านของครูกระแตครูกระแตแม่มดออนไลน์ ครูกระแตแม่มดออนไลน์ ชื่อร้านของทุกคนชื่อร้านอะไรเอ่ย ใครมีตะกร้าบ้างคะ มาดามเนตตี้มีชื่อตะกร้าช่องของตัวเองไหมคะ เนี่ยค่ะ พอเข้าไปนะคะ ก็มีกาแฟแล้ว ชื่อร้านเนตตี้ช็อปเห็นไหมคะ มีชื่อร้านของตัวเองแล้ว มีกี่รายการคะ เราสามารถไปเพิ่มรายการของเราเพิ่มขึ้นได้นะคะ เพิ่มขึ้นได้ ถ้าทุกคนสั่งซื้อสินค้าเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะติดอันดับ สินค้าด้วย เอาไหมคะในโทรศัพท์ใครเคยสั่งซื้อสินค้าใน TikTok แล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าจับโทรศัพท์มันจะมีรายการสั่งซื้อเราเลื่อนเข้าไปจิ้มเข้ามาเราจะเห็นเลยร้านไหนที่เราเคยไปซื้อสินค้าเช่นเดียวกันถ้าเราเป็นเจ้าของร้าน100เครื่องโทรศัพท์มีชื่อร้านครูกระแตชื่อร้าน Natty Shop ดีไหมคะชื่อร้าน Natty Shop Natty Shop มีเพื่อนอยู่ประมาณ 9,000 คนและ 9,000 คนจับโทรศัพท์และจิ้มซื้อสินค้าผ่าน Natty Shop Natty Shop รวยไหมคะเอาไหมคะแต่ถ้าร้าน Natty Shop จิ้มไปเป็นชื่อร้านคนอื่นไม่มีร้าน Natty Shop ถึงเวลาเขาก็จิ้มไปที่ร้าน กอไก่ขอไข่ขอขวดจริงไหมคะวันนี้เรามีชื่อร้านของเราแล้วเอาสินค้ามาลงในร้านของตัวเองซื้อลงร้านตัวเองซื้อของตัวเองก็ได้นะคะทุกคนจริงไหม ลงร้านของตัวเองแล้วก็ซื้อของตัวเองเนี่ยนะคะของพอจิ้มของมาดามนัตตี้ Natty Shop มีสินค้ากี่รายการ มีคำว่า Natty Shop เขาจะบอกเลยจริงไหมคะว่ามี4รายการอย่างของครูกระแตร้านของครูกระแตจิ้มไป ที่สินค้าเยี่ยมชมก็ได้นะคะก็จะเห็นกี่รายการคะ20รายการ เห็น20รายการเลยนะคะ เอาไหมคะ20รายการเยี่ยมชม ที่หน้าร้าน ที่หน้าร้านนะคะ พิมพ์คำว่า เยี่ยมชมจิ้มไปที่ครูกระแตแม่มดอะไรแล้วก็เยี่ยมชมแล้วก็เลื่อนดูสินค้าเห็นไหมคะ แล้วถ้าทุกคนจิ้ม20รายการ แล้วก็ชื่อร้าน อยู่ตลอดค่ะทำออนไลน์แบบระยะยาวมาเจอครูกระแตก็สอนให้ทำออนไลน์แบบระยะยาวนะคะ ทำกันยาวๆไปค่ะ ช่วงนี้ยังไม่มีใครอะค่ะยังไม่ได้ซื้อสินค้าผ่านช่องเราแต่เราก็ต้องเริ่มต้นเหมือนปลูกพืชใช่ไหมคะหว่านเมล็ด ปลูกมะม่วงใช่ไหม ลงเมล็ดมะม่วง เมล็ดมะม่วงเนี่ยตอนที่เราลงไปค่ะยังอยู่เป็นเปลือกใช่ไหมคะมาดามเนตตี้ยังเป็นเปลือกเลยค่ะยังไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่เห็นอะไรเลย แต่พอเขาล่ะ ได้ถึงเวลาแตกกระดูกใช่ไหม <laughs> แตกกระดูกออกมาเนี่ยเขาจะมีหน่อออกมาแล้วก็ค่อย ค่อยๆนะคะออกจากเปลือกก่อนอีก เม็ดมะม่วงนะออกจะเป็น ต้นอ่อนเนี่ยเขาต้องออกจากเปลือกแข็งๆเขาก่อน ใช่ไหมคะเราทำออนไลน์ก็ต้องให้เขาออกจากเปลือกแข็งๆเขาก่อนนะคะ ออกจากเปลือกแข็งๆเขาก่อนแล้วก็ ค่อยๆทะลุดินใช้เวลา นี่ค่ะบางส่วนกลองโอเค ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะทำความเข้าใจไปนะคะทำออนไลน์แบบง่ายๆค่ะพอเราทำความเข้าใจไปเราก็จะรู้อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองจะทำแบบนี้นี่เองใช่ไหมคะมาดามเนตตี้ ทำยังไงก็ได้ค่ะคือเราทำสินค้าลงได้1ชิ้นละชิ้นที่2ทำแบบไหนชิ้นที่3ทำแบบไหนก็ยิ่งง่ายค่ะทีนี้ผลิตภัณฑ์หลักๆของครูกระแตที่ร้านครูกระแตก็จะเป็น กาแฟแม่มดใช่ไหมคะแม่มด Coffee นี่แหละค่ะ แล้วก็โกโก้แม่มดไฟเบอร์แม่มดแล้วก็มีคอลลาเจนที่นำเข้ามานะคะที่ผลิตกัน กับกลุ่มเพื่อนๆนี่แหละค่ะ มีกาแฟโกโก้ไฟเบอร์3แล้วใช่ไหมคะ ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์แล้วก็มี คอลลาเจน ก็แบ่งเป็น1กล่อง แบ่งเป็น3กระป๋องแล้วแต่ลูกค้าจะทานเซ็ต ทดสอบนะคะหรือว่าเป็นกาแฟก็มีแบบไปชิมอะค่ะเรียกว่า1กล่องเขาเรียกว่าชิมสวัสดีจ้าน้องรุ่งเนี่ยค่ะเรียกว่า1กล่องเขาเรียกว่าชิมน้องรุ่งก็อยู่จักราชใครอยู่ที่ไหนอย่างไรที่สำคัญคือการมีร้านค่ะน้องรุ่งกำลังแนะนำให้ทุกคนนะคะมีร้าน ครูกระแตเนี่ยก็มีร้านอยู่แล้วใช่ไหมคะเห็นว่าตัวเองค่ะครูกระแตเป็นผู้ซื้อใช่ไหมคะเป็นผู้ซื้อสินค้า จะซื้อกล่องครูกระแตต้องแพ็คของใช่ไหมคะซื้อกล่องมาจิ้มไปร้านเดิมอยู่ในโทรศัพท์ไม่ต้องไปค้นหาที่ไหน record ได้หมดนะคะเป็นไม่ได้ผ่าน TikTok หน้าใครนะเพราะพอจิ้มปุ๊บมันจะ record มาที่โทรศัพท์เลยว่าชื่อร้านคนนั้นสินค้าก็ไปที่ร้านคนนั้นเลยค่ะ เราเป็นผู้ซื้อดูก่อนนะคะ พอเราเป็นผู้ซื้อเราจะเข้าใจเลยว่าถ้าเราเป็นผู้ขายเราจะทำยังไงให้ผู้ซื้อมาซื้อสินค้า ชื่อร้านเรา เป็นชื่อร้านเรานะคะจะมีรายได้แต่ถ้าเป็นชื่อร้านผู้อื่นเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นแต่ต้องจิ้มผ่าน อะไรคะผ่านหน้า TikTok เรา โอกาสมากหรือน้อยคนส่วนใหญ่เขาจะค้นหา ชื่อร้านหรือชื่อ TikTok เรา เทียบไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะแต่เราจะต้องทำความเข้าใจเลยว่าเขาจะสั่งผ่าน หน้า TikTok หรือสั่งผ่านตะกร้าตะกร้าจะต้องเป็นอะไรคะชื่อร้านเอายังไงดีไลฟ์สดแล้วเราผูกตะกร้าเราจะได้ใช่ไหมคะทำคลิปผูกตะกร้าเราจะได้แต่ถ้าทั่วๆไปเขาจิ้มหน้าโปรไฟล์แล้วจิ้มไปที่ร้าน โอกาสและค่าเฉลี่ยเป็นไงคะ ได้ไหมโอเคใครเข้ามาแล้วกด หน้าจอนะคะเปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ทักทายกันและกันได้ค่ะ ทักทายกันได้นะคะ ครูกระแตก็จะมาให้ความรู้กดกระดิ่งกดติดตามกันและกันขอบคุณนะคะขอจอขอใจขอของขวัญให้กันและกันค่ะใครอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรก็มาส่งต่อนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์ช่องนี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกช่องหนึ่งนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะ